อ่ะสวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาเก็บกู้ผักบุ้งออกจากนาบัวนะครับ พื้นที่งานบัวสวยงามของเราแต่ก่อนนะครับ เบิ่งสภาพครับ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับสีถ่ายมาให้เบิ่งอีกนะครับ ว่าชูช่อดอกขึ้นมางามแบบใดนะครับ ตอนนี้เขากู้ครับ กู้กันเป็นลำเรือเลยนะครับคุณนะนี่ครับเบิ่งเอาขึ้นมาหลายลำหลายเรือเลยนะครับ เก็บกู้ออกไปนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยครับผม ช่วงนี้ มันมีพื้นที่รับผิดชอบหลายที่นะครับ ทั้งของตัวเองแน่ทั้งของญาตินำครับ ริมโขงน้ำผลมาหอยก็มีเลยครับเลี้ยงหอยพร้อม อันนี้ก็หมาน้อยนั่นเขาแม่มันนี่มันสบายมันสบายสบาย มันเจียๆหรอกมันเป็นนาบัวนะครับ นาบัว สีชมพูนะครับผมบัวชมพูเรามีบัวสายพันธุ์อีกตัวหนึ่งมาลงลงอยู่นะครับ จะรอดูผลผลงานว่าสิเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็บัวขาวชัดขาวก็อยู่ทั้งหลังนะครับ พื้นที่ประมาณอ่าสองงานนะครับ ตรงนี้งานหนึ่งนะครับ ตรงนี้ข้างหลังประมาณสองงานนะครับสร้างบ้านงานหนึ่งนะครับหนึ่งไร่ครับ พื้นที่หนึ่งไร่ทำการเกษตรสามนะครับ ที่พักอาศัยหนึ่งนะครับ แล้วก็พืชผักสวนครัวนี่อาศัยอยู่ในพื้นบ้านที่บ้านนะครับ ส่วนทำการเกษตรนี่เป็นนาบัวเป็นหลักนะครับ นาบัวเสริมด้วยมะพร้าวกับกล้วยนะครับผมกล้วยจะอยู่ไปตามริมนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ริมโขงอีก ประมาณไร่หนึ่งนะครับ เป็นของเป็นที่หลวงนะครับเนี่ยนะครับ นี่เราเราเอาออกไปได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสี่ส่วนแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นสวยๆ เมื่อผักบุ้งออกเยอะแล้วเนี่ยผมจะเปิดน้ำใส่ให้ให้สูงกว่านี้อีกประมาณหนึ่งฝ่ามือครับนะครับ จะเพิ่มระดับน้ำนะครับ ผักบุ้งส่วนที่มันลอยขึ้นมาเราก็จะเก็บขายนะครับ เก็บไปกินไปประกอบอาหาร เหลือก็ขาย แล้วก็เอาออกทิ้งด้วยนะครับ เน้นเอาบัวไว้อย่างเป็นหลักครับ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ปล่อยให้เป็นหมากนะครับ จะเอาดอกตลอดเลยนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเราเอาดอกตลอด ไม่เหลือให้เป็นหมากมันก็จะออกเรื่อยๆครับ ดอกจะเยอะนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นหมากมันจะเลี้ยงหมากมันนะครับ มันก็จะไม่เบ่งตัวใหม่ขึ้น เอาพอแล้วเอามาตรงนั้น เดี๋ยวนี้เราจะลากเอามาทำปุ๋ยนะครับ จะใส่ต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงเรามีอยู่ แก้วขมิ้น สามฤดูแล้วก็ ฟ้าลั่นเขียวเสวยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะลาก เอาคาดดึงขึ้นมา มาใส่นี่ครับ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆไป เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพถ่ายคลิป นาบัวสวยๆให้ชมครับ สวัสดีครับผม